สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มี 12 ข้อที่ชอบทุกความทรงจำคือของขวัญจากวันวาน 1. เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ต่อให้มีอุปสรรคหรือความท้าทาย แต่หากเรามองโลกในแง่ดีมีความพยายาม และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ผลลัพธ์ที่ได้ จะทำให้เรามีความสุขและเติบโตได้มากขึ้น 2. ไม่ปล่อยให้วันเวลาหายไปอย่างสูญเปล่า แต่จงใช้ทุกโอกาสที่มีดูแลคนที่เธอรักให้ดีที่สุด 3. การแคร์คนอื่นเป็นเรื่องที่ดี แต่การแคร์มากเกินไป อาจทำให้เราสูญเสียความสุข และความเป็นตัวของตัวเอง 4. ทุกๆการเปลี่ยนแปลง คือโอกาสในการเติบโต 5. การเลือกอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา จะทำให้เรามองเห็นทุกอย่างในชีวิตด้วยความจริง และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ 6. การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ 7. ทุกปัญหาไม่ได้เข้าเพื่อทำให้เราเจ็บปวด แต่เข้ามาเพื่อเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโต 8. อย่าให้ความคาดหวังของอื่นทำให้เราเผลอละเลยความสุขของตัวเอง 9. ความสุขไม่ได้มาจากการที่เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่น แต่มันมาจากการที่เธอได้ทำในสิ่งที่รัก 10. อย่าปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่น มาทำลายความมั่นใจในตัวเธอ 11. ความสัมพันธ์ที่ยืนยาว คือความสัมพันธ์ที่พยายามปรับตัวเข้าหากัน และยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน 12. ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทาง ที่ไม่ได้ราบรื่นและง่ายเสมอไป บางอุปสรรคอาจทำให้เราล้มลง แต่ก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ 12 ข้อที่ชอบทุกความทรงจำคือของขวัญจากวันวาน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดเลย